ำสัญญาเช่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง 30 ปี และมีคำมั่นจะให้เช่าอีก 2 คราว คราวละ 30 ปี ในวันเดียวกัน รวมเป็น 90 ปี และคู่สัญญายังชำระเงินการเช่า 2 คราว คราวละ 30 ปี โดยไม่มีรายละเอียดกำหนดค่าเช่าใหม่ เงื่อนไขการเช่าใหม่ ทั้งๆ ที่กำหนดระยะเวลายาวนานล่วงเลยไปแล้วถึง 30 ปี โดยการเช่าถือตามอัตราค่าเช่าเดิม เงื่อนไขการเช่าเดิมทุกประการ ประสงค์จะหลีกเลี่ยงประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 540 ที่ห้ามเช่าเกิน 30 ปี คำมั่นที่จะต่อสัญญาเช่าอีก 2 คราว คราวละ 30 ปี จึงตกเป็นโมฆะ เนื่องจากวัตถุประสงค์ขัดต่อกฎหมายชัดแจ้ง และไม่อาจตีความเป็นสัญญาบุคคลสิทธิระหว่างโจทก์และจำเลย เพื่อให้มีผลบังคับต่อไป มิฉะนั้น วัตถุประสงค์ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 540 ย่อมจะไร้ผลบังคับ การที่คู่สัญญาจะใช้การทำคำมั่นที่มีผลในทางปฏิบัติเหมือนการเช่าที่ดิน กินระยะเวลานานเกินกว่า 30 ปี มาหลีกเลี่ยงข้อจำกัดของกฎหมาย ซึ่งกฎหมายต้องการจำกัดระยะเวลาการผูกพันอสังหาริมทรัพย์ในระยะยาว เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาที่ดินและป้องกันการผูกขาด เป็นไปตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 4655 ปี 2566 ค่ะ